เครื่องเสียงบ้านนกแอ่นจาก Audax INDONESIA รุ่น AXM11 เครื่องเสียงรุ่นนี้เล่นได้สองเสียงพร้อมกันแยกเสียงอิสระ ออกแบบมาโดยเฉพาะเพื่อใช้กับ tweeter piezo Audax เอ เอ็กซ์ Series และรองรับ tweeter แม่เหล็กลำโพงนอก Audax เอ เอ็กซ์ หนึ่งพัน สองพัน สามพัน สี่พัน ห้าพัน หกพัน และ เอ เอ็กซ์ สิบ ค่ะ เสียงที่เป็นธรรมชาติไร้เสียงรบกวนจากแรงเสียดทาน รองรับ สองร้อย ตัวต่อช่องรองรับทั้งไฟ เอ ซี และ ดี ซี หากสนใจเครื่องเสียงรุ่นนี้หรืออุปกรณ์บ้านนกแอ่นจากอินโดนีเซียสามารถสั่งซื้อได้ตามลิงก์นี้เลยนะคะ